เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมฤดูฝนของประเทศไทยอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม และอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ช่วงเวลา 5 เดือนกว่านี้มีฝนตกชุกมากเป็นพิเศษ วันนี้ Earth Alert จะพาไปหาคำตอบกันค่ะ พอเข้าฤดูฝนหลายคนมักจะได้ยินคำว่าร่องมรสุมนะคะ ซึ่งร่องมรสุมนี้เป็นปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับลมและฝนโดยตรง เมื่อร่องมรสุมเคลื่อนไปบริเวณไหนพื้นที่นั้นจะมีฝนตกค่ะ ร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำเรียกแบบง่ายๆได้อีกอย่างว่าร่องฝน เป็นจุดที่ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือจากซีกโลกเหนือ มาเจอกับลมค้าตะวันออกเฉียงใต้จากซีกโลกใต้ค่ะเกิดเป็นร่องมรสุมในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตร มีความกว้างประมาณ 300-400 กิโลเมตร พาดขวางจากทิศตะวันออกไปตะวันตก ในแนวร่องมรสุมนี้มีความชื้นสูง และมีการยกตัวของอากาศ เกิดเป็นกลุ่มเมฆในแนวตั้ง ซึ่งเป็นเมฆที่ก่อให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ทำให้บริเวณนี้มีเมฆมาก และมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยปกติแล้วร่องมรสุมมีการเคลื่อนตัวขึ้นลงในแนวเหนือใต้ และมีการเปลี่ยนแปลงตลอดตามตำแหน่งของดวงอาทิตย์ตลอดทั้งปี เนื่องจากอุณหภูมิพื้นผิวที่สูงขึ้นทำให้อากาศยกตัวได้ง่ายค่ะ ถึงแม้ว่าร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนมาพาดผ่านประเทศไทยตั้งแต่เดือนเมษายน แต่ความจริงแล้วฝนจะเริ่มตกอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในทันทีเพราะว่าระบบอากาศของโลกนั้นมีความเฉื่อย ต้องใช้ระยะเวลาในการก่อปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดฝน หรืออธิบายง่ายๆ ว่าร่องมรสุมเลื่อนไปอยู่ที่ไหน ฝนก็จะตามไปตกที่นั่นด้วยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ บ้านเราจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ อาจจะเร็วกว่าปกติ หรือว่าช้ากว่าปกติเล็กน้อย ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปัจจัยในแต่ละปีนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยนั่นเองค่ะ สำหรับเดือนพฤษภาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมมรสุมเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาทำให้เกิดฝนตกบ่อยและต่อเนื่อง ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูฝนของบ้านเราอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ว่าในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนตัวขึ้นเรื่อยๆ และเลื่อนขึ้นไปสูงสุดในเดือนกรกฎาคม พาดผ่านประเทศจีนตอนใต้และเวียดนาม ฝนก็จะเลื่อนไปตกที่นั่นแทนนะคะ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านเราเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง มักจะเกิดขึ้นช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ซึ่งถ้าหากว่าร่องมรสุมเคลื่อนตัวกลับลงมาช้า ก็จะส่งผลให้บ้านเราเกิดภัยแล้งกลางฤดูฝน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายได้ค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้งในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ซึ่งเป็นช่วงที่ร่องมรสุมเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านประเทศไทยอีกครั้ง จากนั้นในเดือนกันยายนถึงตุลาคม ร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลาง ทำให้หลายพื้นที่ของไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น แต่ว่าหลังจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจะเริ่มเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนของบ้านเรา ร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงต่ำไปพาดผ่านภาคใต้ทำให้ช่วงปลายปีภาคใต้มีฝนตกชุก แต่สำหรับภาคอื่นๆ ฝนจะเริ่มลดลงเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาล โดยร่องมรสุมก็จะเลื่อนต่ำลงไปเรื่อยๆ และต่ำสุดในเดือนมกราคม พาดผ่านทวีปออสเตรเลียตอนเหนือ ซึ่งช่วงนั้นทั่วทุกภาคของไทยจะไม่ค่อยเจอฝนแล้วค่ะ ยกเว้นภาคใต้ที่ยังมีโอกาสเจอฝนได้จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และในกรณีที่ร่องมรสุมนั้นเคลื่อนตัวช้าหรือว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่กรณีนี้ถือว่าอันตรายนะคะ เพราะว่าจะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนัก ฝนตกแช่เป็นเวลานานๆ และอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มตามมาได้ค่ะ นอกจากนี้ร่องมรสุมยังทำหน้าที่เป็นเส้นทางเดินของพายุอีกด้วยค่ะ ปกติแล้วพายุหมุนเขตร้อนสามารถก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำได้ทั้งในมหาสมุทรและในร่องมรสุม โดยเคลื่อนตัวไปตามแนวร่องมรสุม เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำและมีความชื้นสูง สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการพัฒนาตัวของพายุ สำหรับบ้านเราจะเริ่มมีพายุเคลื่อนเข้ามาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป โดยเส้นทางพายุจะพัดเข้ามาจากทั้งด้านฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นพายุไซโคลนที่ก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียและอ่าวเบงกอล แต่หลังจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ เส้นทางพายุจะเปลี่ยนมาเคลื่อนเข้าไทยจากทางด้านตะวันออกแทน ในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เส้นทางพายุหมุนเขตร้อนก็จะพัดเข้าประเทศจีนตอนใต้ ลาวและเวียดนาม ตามร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวขึ้นสูงสุดพอดี แม้ว่าพายุจะไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่ว่าบางครั้งพื้นที่ทางภาคเหนือและอีสานตอนบนอาจได้รับอิทธิพลจากหางพายุได้ค่ะ หลังจากนั้นช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เส้นทางพายุจะขยับลงมาตามร่องมรสุม พาดผ่านพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสาน หากพายุเข้าโดยตรงก็จะส่งผลให้เกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งขึ้นได้ แต่พอเข้าสู่เดือนตุลาคม เส้นทางพายุจะขยับลงมาตามร่องมรสุม และส่วนใหญ่จะพัดเข้าทางภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ตอนล่าง และยังเป็นช่วงที่พายุหมุนเขตร้อน มีโอกาสเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยมากที่สุดด้วยค่ะ จากสถิติรอบ 74 ปีพบว่าเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่มีพายุหมุนเขตร้อน พัดเข้าไทยมากที่สุดถึง 56 ลูก และตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม เส้นทางพายุจะเลื่อนต่ำลงจากเดิม ส่วนใหญ่มีผลกระทบกับพื้นที่ทางภาคใต้ ขณะเดียวกันค่ะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็จะเริ่มแผ่อิทธิพลลงมา ทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ทางตอนบนของไทยนั้นลดต่ำลง และจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ซึ่งพายุหมุนเขตร้อนนะคะก็มักจะเคลื่อนตัวมาตามแนวร่องมรสุมค่ะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่พายุเคลื่อนเข้ามาตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่บริเวณประเทศไทยก็จะยิ่งทำให้หลายพื้นที่นะคะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเพราะฉะนั้นการทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินั้นก็จะเป็นโอกาสดีค่ะที่ทำให้เราได้เตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติที่มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ